สวัสดีครับ ช่องเล่าตามเรื่องครับ คลิปนี้จะมาเสนอดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับ จะย้ายวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ เที่ยง สี่สิบห้า ช่วงนั้นนะครับ เที่ยง สี่สิบห้า พฤหัสเนี่ยจะมาศูนย์องศาที่ราศีพฤษภแล้ว ฉัน ฉันไปพฤษภแล้วนะ พฤหัสบอก ฉันไม่เป็นราชาโชคแล้วนะอ่าฉันไม่เป็นราชาโชคแล้วนะ ฉันไม่อยู่พฤษภเป็นอะไร ไม่เป็นอะไรฮะ เป็นดาวปกติ ไม่ได้ดีเด่นอะไร แต่ก็ไม่เสียหายอะไรฮ่านะครับ นะครับ ตำแหน่งไม่ได้ดีอะไร แต่ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ทีนี้ จะเริ่มทำอ่าผมจะ ทำคลิปเนี่ยสิบสองราศีเลย แต่จะเริ่มจากเมษก่อนนะครับ พฤหัสเนี่ย ลัคนาราศีเมษเนี่ย ดาวพฤหัสคุณเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนที่มีนกับธนูนะครับ ที่มีนเนี่ยวินาศนะ ธนูนะ ธนูสุภะครับ นะครับ ทีนี้ สุภะ มาสู่อะไรฮะ มาสู่ที่ทับลักษณ์อ่าจากทับลักษณ์เนี่ย สุภะเนี่ยไปไหนฮะ ไปการเงิน นะครับแหมโทษนะจะจะบอกว่ามาทับลักษณ์เพราะอะไร เห็นอยู่ที่ลืม นะครับ สุภะเนี่ยไปไหน สุภะมาการเงินนะครับ เดิมสุภะมาทับลักษณ์เนี่ยเดิมก่อนเดิมก่อน นะต้องคนเราต้องมีที่ไปที่มาฮะ เดิมสุภะมาทับลักษณ์เหมือนกับสุภะนี่ต่างถิ่นแดนไกลไง นะฮะ อาจจะมีคำว่าต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาสัมพันธ์ดวงชะตา นะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ทางไกลมาสัมพันธ์ดวงชะตานะครับ ทีนี้ล่ะ ต่างถิ่นแดนไกลที่มาทับอ่ะมันจะหัวจะมาออกที่การเงินแล้ว นะฮะฉันจะไปสู่การเงินของเธอนะราศีเมษนะฉันจะไปสู่การเงินของเธอนะราศีเมษ เมษจะโชคดีเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าต่างถิ่นแดนไกลให้คุณเกี่ยวกับเงินเงินทองทองครับ นะครับเกี่ยวกับเงินเงินทองทองครับทีนี้ เขาไม่ได้เป็นธนูอย่างเดียวเขาเป็นมีนด้วยมีนนี่มันวินาศนะ นะครับ วินาศนะเนี่ย ต่างถิ่นแดนไกลก็วินาศนะ ทำอะไร หลบซ่อนอยู่เบื้องหลังอ่านะฮะ เป็นเรียกว่าไงฮะเป็นคอยสั่งการก็ได้อยู่เบื้องหลังอันนี้ก็วินาศนะแต่แต่แต่ ไอ้คำว่าวินาศนะก็คือวินาศนะแหละครับเราจะเลี่ยงบาลีเสียไม่ได้อ่าวินาศก็คือเสียหายแหละครับต้องทายด้วยต้องทายด้วยต้องทายด้วยนะครับจะบอกว่า เอ๊ะ ลัคนาราศีเมษ มีวินาศสู่การเงินเงินฉันเสียหายเหรอเอาทายได้นะผิดกติกาตรงไหนล่ะ นะครับ ในส่วนดีมันมีครับดาวทุกดวงต้องมาให้คุณแล้วก็ต้องมาให้โทษด้วยครับ นะฮะ เหรียญมีสองด้านคุณจะเอาแต่หัวไม่เอาก้อยไม่ได้หรอกครับถ้าคุณจับเหรียญเหรียญนี้นะฮะก้อยต้องเอา หัวก็ต้องเอานะฮะในส่วนดีก็ต้องรับร้ายก็ต้องรับนะครับ ต่างถิ่นแดนไกลผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณกับ ทางการเงินคุณ นะฮะอาจจะเรียกว่าไงมีวินาศนะด้วยนี่ เกิดความเสียหาย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ทางไกลให้ความช่วยเหลืออันนี้ก็ทายเข้าไปสิทายได้นี่ นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นซะด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่ก็ได้ ใครก็แล้วแต่แต่เขาอยู่ทางไกลอ่ะเขาไม่ได้อยู่เขาไม่ได้อยู่ข้างบ้านอ่ะ นะครับเขาไม่ได้อยู่ข้างบ้านอ่ะ เขาอยู่แดนไกลเขาส่งเงินส่งทองมาช่วยเรา นะครับ หรือผู้ใหญ่ภายในบ้านช่วยเหลือก็ได้อ่า นะฮะไม่เอาพบเรือฉันเอาแต่พฤหัสอ่ะเอาไม่ผิดกติกานี่ <laughs> ได้ได้ยังไงนะครับฉันผู้หลักผู้ใหญ่ของฉันเอง ไม่ได้อยู่ทางไกลก็ได้ฮะให้ความช่วยเหลือฉัน บางทีเนี่ย วินาศนะเนี่ยตีว่าเสียหายด้วยแต่ก็ต้องตีร่วมคือ เมื่อเกิดความเสียหายทางการเงิน ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่คือเป็น backup ให้เลยอ่ะ แกเสียหายเดี๋ยวฉันคอยช่วยแกเสียหายเดี๋ยวฉันคอยช่วย อันนี้ก็ถ่ายได้เห็นไหม นะครับ มันตีความเนี่ย ไม่เหมือนกัน มันจะให้เมษทุกคนเหมือนกันได้ไหมเป็นไปไม่ได้คุณให้ดาวจรเดียวกันความหมายมันจะต่างกันทันทีเลยนี่ยังไม่เอาศาสตร์อื่นมาร่วมทำนายนะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องมีครับจะมาทายตัวเปล่าเล่าเปลือยอย่างเงี้ย มิได้หรอก มิได้หรอก นะครับ แต่ละคนเนี่ยที่มันไม่เหมือนกันก็เพราะว่าอย่างอื่นคือโจทย์ทั้งหมดในชีวิตของคุณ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 ไม่ใช่ใครอื่นคุณโจทย์ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร ตีความออกมาเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นล่ะครับ นะครับมันมีโอ้โหอื้อเลยทักษะเอ่ยและศาสตร์อื่นๆเอ่ยไหนจะดาวเดิมเอ่ย นะครับมาร่วมกันอยู่ในจุดจุดเดียวเพราะรหัสเขาเป็นยังไงล่ะที่มาตรงเนี้ยนั่นแหละโดยรวมทั้งหมดแล้วมายังไงถ้าให้นะคุณได้ ถ้าเสีย ตรงนี้เนี่ยขอบอกเลยนะครับ ต่างถิ่นแดนไกลมาขอสตังก็ได้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่มีเหตุให้คุณใช้สตังกับท่านก็ได้นะครับ เกิดความเสียหายไปทำอะไรอยู่เบื้องหลังแอบแอบหลบหลบซ่อนๆทำให้อะไรฮะทำให้เสียหายทางการเงินอันนี้ก็ถ่ายได้ อันนี้ก็ถ่ายได้ นะครับสำหรับลัคนาราศีเมษเป็นอย่างนี้